สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพและคุณปวีณามัย วันนี้ถึงช่วงเวลา AEC Plus กับ Kasemsant แล้วนะครับ ผมจะพาไปเที่ยวต่อที่เกาะรงซันลมซึ่งเป็นเกาะที่ผมชอบที่สุดของซีนูวิวแต่ก่อนจะไปเที่ยวเกาะกันนั้นนะครับอยากจะพาไปรู้จักมรดกโลกแห่งที่ห้าถึงแห่งที่แปดที่เราได้นำเสนอไปแล้วบางส่วนเชิญชมรายงานพิเศษครับ
ตอนที่แล้วได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมรดกโลกของเวียดนามจำนวนสี่แห่ง คือหมู่โบราณสถานเมืองเว เมืองโบราณฮอยอัน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเซิน และป้อมปราการจักรพรรดิแห่งทางลองฮานอย วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมรดกโลกที่เหลืออีกสี่แห่งของเวียดนามค่ะ มรดกโลกแห่งที่ห้าของเวียดนาม ก็คือป้อมปราการแห่งราชวงศ์โฮ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดทันฮว้า ริมชายฝั่งเวียดนามเหนือตอนกลาง ห่างไปทางใต้ของกรุงฮานอย หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ป้อมปราการแห่งราชวงศ์โฮ มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีประตูสี่ด้าน ตัวปราสาทสร้างขึ้นจากก้อนหิน ปัจจุบันตัวปราสาทเกือบทั้งหมดได้พังทลายไปแล้วค่ะ คงเหลือเฉพาะประตูปราสาทเท่านั้นมรดกโลกแห่งที่หกคืออุทยานแห่งชาติฟงงาเคบังค่ะ ตั้งอยู่ในจังหวัดกวางบิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อุทยานแห่งชาตินี้มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง หรือราว สี่ร้อย ล้านปีก่อน มีภูมิประเทศเป็นกลุ่มหินปูน มีขนาดพื้นที่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นบริเวณที่มีหินปูนที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียมีบริเวณที่กว้างขวางทอดยาวไปถึงชายแดนของสปป.ลาวเลยค่ะ นอกจากนี้อุทยานแห่งชาติฟงงังเคบัง ยังเต็มไปด้วยหินรูปร่างต่างๆและถ้ำมากมาย และยังเป็นสถานที่หนึ่งในสองของโลกที่เป็นหินปูนที่มีลำธารใต้ดินขนาดใหญ่ และเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้ค้นพบถ้ำใหม่ที่นี่ ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นถ้ำใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะมรดกโลกแห่งที่เจ็ดของเวียดนามคืออ่าวฮาลองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกวางนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อ่าวฮาลองในภาษาเวียดนามนั้นหมายถึงอ่าวแห่งมังกรผู้ดำดิ่ง ซึ่งเป็นความเชื่อตามตำนานพื้นบ้านของชาวเวียดนามนั่นเองค่ะ ในอ่าวฮาลองมีเกาะหินปูนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เกาะ เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณอ่าวสองเกาะ คือเกาะกัตบ่าและเกาะตวนโจว ทั้งสองเกาะนี้มีคนมาตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างถาวร
ของเวียดนามมีเวลาว่างๆก็ลองไปดูนะครับเอาละครับกลับกันมาที่สีหนุวิล จันทร์อังคารที่ผ่านมาผมพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเกาะรงซึ่งเป็นเกาะสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ชีวิตติดดินสบายๆอยู่กับฝรั่งมังค่าเยอะๆนะครับถ้าชอบปาร์ตี้ต้องไปเกาะรง แล้วเมื่อวานนี้ผมพาไปเกาะสงซา ซึ่งเป็นเกาะที่ชื่อภาษาไทยแปลว่าเกาะคู่รักแต่เกาะนั้นสำหรับมหาเศรษฐีอย่างเดียวนะครับเพราะราคา ห้าหมื่น บาทขึ้นไปแต่ว่าสวยแน่ๆมาลดีฟของอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เกาะลองบีชเกาะลองบีชคือเกาะที่มีหาดยาวๆอันนั้นก็สวยสงบแต่ตอนนี้เอาละครับขึ้นเรือไปกับผมเลยผมจะพาไปที่เกาะรองสันเลิม นะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเกาะรงประมาณยี่สิบนาทีเป็นส่วนตอนใต้เข้ามานะครับเรานั่งเรือใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีด้วยสปีดโบ๊ทเนี่ยครับถ้ามองจากภาพถ้ามองเข้าไปแค่มองเข้าไปเนี่ยทางซ้ายก็จะเห็นเป็นหาดทรายทางขวาก็จะเห็นเป็นหาดทรายนะครับ ถ้าเกิดมองจากด้านบนถ้าขึ้นเครื่องบินมองลงมาเนี่ยนะครับหรือใช้โดรนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจเลยทีเดียวหาดทรายนี้นะครับ ครับพอมาถึงเนี่ยครับสะพานเดินเข้ามาน้ำใสขนาดนี้ตอนพาไปเที่ยวเกาะรง ก็ว่าน้ำใสแล้วเกาะลองบีชก็ว่าน้ำใสแล้วดูเกาะนี้สิครับเฉพาะแค่สะพานเข้ามาเนี่ยยังน้ำใสขนาดนี้นะครับเอาละครับผมพาไปทางหาดด้านซ้ายก่อนซึ่งจะสั้นกว่าหาดด้านขวา เนี่ยครับบรรยากาศน้ำใสอดใจไม่ได้ครับขออนุญาตลุยลงไปยืนใน น้ำทะเลเลยนะครับเพื่อให้เห็นว่าใสขนาดไหนเนี่ยครับ แทบจะอยากหมุนขอหมุนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนรอบตัวให้เห็นว่า ท้องฟ้านั้นใสเหลือเกิน น้ำทะเลก็ใสเหลือเกิน นะครับแล้วทรายเนี่ยละเอียดยิบเลยทุกจุดที่เรายืนเนี่ยจะเห็นปลาเห็นอะไรต่างๆนานาว่ายเต็มไปหมดเนี่ยครับบรรยากาศน่ารักมากๆลองเดินมาที่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวานะครับซึ่งจะมีชายหาดทรายสีขาวเช่นกันยาวสุดลูกหูลูกตานี่แหละครับสองหาดนี้รวมกันเนี่ยเป็นชายหาดที่ยาว สุดลูกหูลูกตาถึงเรียกว่าหาด รงสันเลินสันเลินแปลว่าสุดลูกหูลูกตานะครับผมเดินมาด้านนี้ด้านขวาก็จะมีคนนิยมมาพักผ่อนด้านนี้เยอะกว่าเห็นไหมครับจะมีฝรั่งมานอนอาบแดดกันอยู่ที่นี่สบายๆนะครับเกาะแห่งนี้เนี่ยชายหาดเรียกว่าบริสุทธิ์มากไม่มีเตียงผ้าใบใครอยากนอนเนี่ยไม่นอนกับพื้นทรายก็ปูเสื่อนอนกันเลยขนาดนั้น ผมขออนุญาตเดินลงน้ำไปนะครับเพื่อให้ดูว่าน้ำตรงนี้ใสขนาดไหน เดี๋ยวจะ เอามือจิ้มไปในน้ำทะเลเลยนะครับให้ดูว่าเอากล้องจับเลยครับว่า wristband รักในหลวงที่ผมใส่อยู่เนี่ยถ้าลงไปในน้ำทะเลที่เกาะรองสันเลิมแล้วเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านี่คือผลครับ เห็นไหมครับน้ำใสขนาดนี้เห็นหมดละเอียดหมดเลยนะครับอันนี้คือความใสความมีเสน่ห์ที่พักบนเกาะรองสันเลิมนั้นมีมากมายหลายราคานะครับตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลัก สองสาม พันอย่างบ้านที่เห็นเนี่ยราคาประมาณ สองพัน บาทเศษก็อยู่ได้แล้วนะครับเขาเขาจะสร้างให้อยู่กับธรรมชาติสังเกตนะครับเกาะส่วนใหญ่ของกัมพูชาที่ผมพามาเที่ยวครั้งนี้เนี่ยบ้านทั้งหลายรีสอร์ททั้งหลายเนี่ยเขาจะพยายามสร้างให้กลมกลืนกับธรรมชาติอย่างหลังที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับอันนี้สี่ห้าหลังนี้กลมกลืนหมดแล้วหลังพิเศษที่สุดครับหลังนี้เนี่ยเป็นข่าวอยู่ในทั่วโลกเหมือนกันอยู่ในเว็บไซต์ที่นักท่องเที่ยวเอาไปขึ้นเป็นบ้านอยู่บนต้นไม้เป็นรีสอร์ทอยู่บนต้นไม้เห็นไหมครับสามารถปีนขึ้นไปพักได้ก็มีความเก๋ไก๋เลยเดียวราคาก็ประมาณนี้ครับแปดสิบดอลลาร์สหรัฐประมาณ สองพัน กว่าบาท พักที่นี่ไม่มีอะไรบังเลยถ้าเราเดินตามชายหาดที่ว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นอีกหลายๆรีสอร์ทเหมือนกันอีกมีประมาณสิบกว่ารีสอร์ทที่เราจะมาพักผ่อนที่นี่ได้อาหารการกินบนเกาะแห่งนี้ก็ราคาธรรมชาติครับราคาไม่ได้แพงกว่าปกติเท่าไหร่นักมีอาหารมีเครื่องดื่มเกาะนี้เหมาะจริงๆสำหรับคนอยากจะมาพักผ่อนนะครับเอาหนังสือดีๆมาสักสองสามเล่มอยู่นอนที่นี่ทัก สามสี่ คืนไม่ออกไปไหนใช้ชีวิตมีความสุขกับแสงแดดสายลมแล้วก็น้ำทะเลใสๆทรายสวยๆนี่รับรองว่าเกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่น่าไปพักผ่อนมากนะครับอันนั้นก็เป็นเกาะทั้งหมดสี่เกาะรวมแล้วเราไปครบแล้วนะครับเกาะรงเกาะรงสันเลิมนะครับเกาะทรงซาแล้วก็เกาะลองบีชนะครับทีนี้จะพาไปเที่ยวอีกที่เข้ามาในเมืองครับ เข้ามาในเมืองไปดูกันจะมีหาดอีกหาดหนึ่งเวลานั่งเรือกลับเนี่ยนะครับจะเห็นไกลๆตึกซ้ายมือนั่นแหละครับ เขาเรียกภาษาชาวบ้านเรียกโรงแรมเจ็ดชั้น หรือโรงแรม Independence เป็นโรงแรมที่สร้างอยู่บนหาด Independence ซึ่งเป็นหาดส่วนตัวเหมือนกันนะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วผมพาไปหาดซกคาเป็นหาดส่วนตัวนี่ก็เป็นหาดส่วนตัวเช่นเดียวกันไปดูโรงแรมนี้เก๋ไก๋ครับอดีตภริยาประธานาธิบดีสหรัฐนะครับแจ็คลินเคนเนดีก็เคยมาเยี่ยมเยือนตรงนี้ในปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วดูห้องที่เธอพักสิครับสวยมองซ้ายมองขวาเนี่ยเห็นวิวทะเลงามขนาดนั้น มีห้องสีส้มที่ผมชอบด้วยนะครับราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับในหลักพันเนี่ยอยู่ได้แล้วนะครับห้องสีส้มนี่ก็เหมือนกันครับเห็นทะเลทั้งสองด้านเลย นี่คือโรงแรม Independence และความเก๋อยู่ตรงชายหาดครับเราเดินจากโรงแรมเนี่ยเราลงลิฟต์จะเดินลงบันไดก็ได้นะครับลงลิฟต์ไปที่ชายหาดเป็นชายหาดส่วนตัวซึ่งเฉพาะแขกโรงแรมนี้เท่านั้นที่มาพักได้ ถือว่าเป็นโรงแรมที่ที่เก๋ไก๋อันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมไปดูห้องทุกห้องแล้วถึงจะเป็นห้องธรรมดานั้นก็พักได้คุ้มราคาเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีต้นไม้มีหลายอย่างให้พักผ่อนกันได้เต็มที่ครับนี่ก็คือสีโนวิวในมุมที่อยากจะพาไปเที่ยวอยากพาไปรู้จักไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับขับรถจากกรุงเทพไปตราดจากตราดไปอีกสองชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้วถ้ามีเวลาว่างลองหาโอกาสไปเที่ยวกันประเทศในเอเชียของเรานี่เองวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ลาละครับสวัสดีครับ